สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมมื่อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับ มื่อนี้นะผมพาพี่น้องมาอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับคอกควายของแม่ไผ่นะครับบ้านวังกกเดื่อนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมนะครับมื่อนี้นะครับผมแม่เพิ่นนะครับมีควายอยู่หลายตัวสิมาเปิดนะครับเพราะว่าจะเป็นแม่สาวควายหนุ่มนะครับแล้วก็ควายแม่ลูกนะครับมีแม่พันธุ์ประกันทองพร้อมนะครับผมอยู่หลายตัวเลยนะครับให้พี่น้องเบิ่งให้จบนะผมว่าแม่เพิ่นสิเปิดราคาใดนะผม สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมไอ้นี่ฟาร์มของแม่
แม่ไผ่จ้ะ
ไผ่นะครับบ้านอย่างแม่
บ้านวังกกเดื่อจ้ะ
บ้านวังกกเดื่อนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นะครับวันนี้มีอยู่หลายตัวเลยนะผมเอาตัวแรกก้อนนะครับแม่เป็นแม่สาวป่ะครับ
จ้าแม่สาวพร้อมทับพร้อมสัตว์
แม่สาวพร้อมผสมนะครับเนาะ
พร้อมผสมจ้ะ
ไอ้มีซื้อป่ะครับแม่
มีจ้ะชื่อน้องไข่มุกจ้ะ
น้องไข่มุกน้องไข่มุกในสูง
สูง130จ้ะ
130นะครับผมไอ้น้องไข่มุกเพิ่นเป็นเชื้อสายมั่งไหนแม่
เชื้อไส้ ทาง ควายงามอุดรเพิ่นพุ่นละจ้ะ
เป็น เจ้าเนื้อเนาะ
จ้าเจ้าเนื้อ
เบิ้งทรงแล้วนะผมนี่ครับสูง130แต่ว่าเนื้อหนังเต็ม นะครับพร้อมที่ผสมแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ผสมเพีย
บอจ้ะ
แต่ว่าขึ้นไปครับแม่ขึ้นอีกรอบไป
บอจ้ะ
ยังไม่ขึ้นเห็นเนาะ นะครับผมเอามาเบิ้งอัตลักษณ์กันก้อนตัวแรกนะครับเป็นแม่สาวนะครับพร้อมผสมน้องไข่มุก นะครับผมสวยงามนะครับผมเบิ้งเอานะพี่น้องครับนี่เป็นเจ้าเนื้อสายเจ้าเนื้อเลย นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับนี่โอ้บักพร้าวใหญ่ นะครับผม ตีนใหญ่นะครับผมมีตำหนินะแม่เนาะ
บอจ้ะ
ผมมีตำหนินะครับผม เอาเบิ้งขวนกัน นะครับนี่ขวนเกี่ยวมานะครับตัวตรงนี้ถ่ายสวยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเสียวนะครับผมย่านงัวชนนะครับเดี๋ยวแม่จุงมาข้างนี้หน่อยจุงมาข้างนี้ครับผมไอพี่น้องผมเสียวงัวชนทางหลัง เพราะผมต้องย่างอ้อมนะครับผม อันนี้ครับมาเบิ้งรอบๆกันบ่มีตำหนินะครับสำหรับ น้องไข่มุกเฮานะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งอ่างเนื้อหนังเต็มขวนฟังนี่ก็เกี่ยวงามนะครับตกตรงนี้ ถ่ายสวยนี่ครับผมสวยงามนะครับนี่ น้องไข่มุกนี่พร้อมผสมสูง130นี่แม่จะเปิดราคาเลยแม่
เปิด65จ้ะ
65,000มาแม่
จ้า
กะต้องกันได้นะแม่เนาะ
จ้าราคาต่อรองกันได้
ราคาต่อรองกันได้นะผมเบอร์โทรศัพท์ครับผม
063
063
824
824
5328
5328นะครับผมของฟาร์มควายของแม่ไผ่นะครับบ้านวังกกเดื่ออำเภอวังสะพุงนะผม แม่เพิ่นเปิดตัวแรกไว้น้อง
น้องไข่มุกจ้ะ
น้ องไข่มุกนะครับผมสูง130 65,000ต่อรองกันได้นะแม่เนาะ
จ้า
นะครับผมต่อรองกันได้เอาไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะเพราะว่ามื้อนี้มีหลายตัวเลยเอาครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปกันอันนี้ก็เป็นแม่สาวป่ะแม่
จ้า
เป็นแม่สาวคือกันนะครับผมมีซื้อบ่เนี่ยแม่
มีน้องใบบัวจ้ะ
น้องใบบัวน้องใบบัวนี่อายุไล่เลี่ยกันบ่ครับเรื่องเลย
จ้า
ครับ
ลื่นกันเดือนนึงนี่แหละ
กับน้องไข่มุกกันเนาะ
จ้า
นะครับผมสูงไรไหมครับนี่
สูง130ขึ้นจ้ะ
130บวกนะครับกะไล่เลี่ยกันความสูง
จ้าบัว จ้าอย่าเดียนใบบัว
นะครับผม ไอ้เพิ่นเป็นสายเลยครับนี่ แม่
เป็นไส้ ลูกล้านของอีหยังล่ะ
ควายงามเมืองเลยเฮานี่ผมแม่
ควายงามอุดร
ควายงามอุดร
จ้า
มาจากทางอุดรเนาะ
มาจากทางอุดรจ้ะ
นะครับผมเป็นควายงามทางอุดรนะครับผมสูง130สลับน้อง อย่างแม่
น้องใบบัวจ้ะ
น้องใบบัวนะครับผมเอามาเบิ้งอัตลักษณ์กันนะครับขวัญคู่หนาใต้ตามีนะครับผมอ่องคอสองเส้นชัดเจน บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บอจ้ะ
นะครับกินยาเก้งในเบื้องแล้วนะครับ
กินเก่ง
อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะครับผม เพิ่นว่าแม่เพิ่นว่ามาจากทางอุดรก็เป็นทางติดเจ้าเนื้อมานะครับนี่เนื้อหนังเต็มเลย
อย่าเดียนลูก
นะครับอันนี้ก็พ่อผสมมาแม่
อย่าเดียน จ้า
พ่อผสมนะครับสำหรับน้องใบบัวนะครับสองสาวพ่อผสม
อย่าเดียนลูก
เบิ้งอาจจะตื่นผมแห้งหน่อยนะครับผม
แมนยางดู
นะครับว่าไปหามูบ่ติดมู <laughs> นี่ครับผมเอาเบิ้งเอาสวยๆนะครับสำหรับสาว น้อยตัวนี้นะครับพ่อผสมนะครับนี่ ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับกลับไปเลือกพ่อใส่เอานะครับพัฒนาโครงสร้างกันได้
อย่าเดียน
นะครับเพราะว่าเพิ่นได้ความเนื้อความหนา
จ้ะ
นะครับกกหางเนื้อหนังสีชมพูนมสีเต้านะครับเบิ่งเอา นะครับนี่ไอ้น้อง ใบบัว นะครับผมสูง130แม่สิเปิดเท่าไหร่แม่
เบิด60จ้ะ
60,000แม่
จ้า
ราคา60,000กับต่อได้คือเก่านะแม่เนาะ
จ้าราคาต่อรองกันได้บอกสอง
ราคาต่อรองกันได้คือเก่านะครับสำหรับ ราคานี้นะครับผมตัวที่2นะครับน้องใบบัวสูง130บวก นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม แม่เพิ่นเปิดไว้นะครับแม่ไพ่เปิดไว้นะครับ60,000 บาทกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ผู้ใดที่ว่ามองหาแม่สาวพร้อมผสม นะครับผมเขามาเบิ่งเอานะครับเดี๋ยวมีหลายตัวเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นน้องไข่มุกแล้วก็น้องใบบัวนะครับที่ว่าพร้อมผสม นะครับสวยๆนะครับผม60,000กะต่อรองราคาได้นะแม่เนาะ
จ้า
เอาไปเบิ้งควายตัวต่อไปกัน เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันอันนี้เป็นควายนุ่ม
จ้า
นะครับที่ว่าเป็นอนาคตพอพันธุ์พร้อมฝูงได้เลยนะครับผมรอๆนะผมมีซื้อบ่เนี่ยแม่
มีคุณเข้าจ้ะ
เจ้าขุนเขาขุนเขานี่อายุหลายปีแล้วครับ
ปี6 เดือนจ้ะ
ปี6 เดือนสูงหลายไปนะแม่
140บวกจ้ะ
140บวกนะครับผมเพิ่นเป็นเล่ากอมากเลยแม่
ควายงามน้องบัวจ้ะ
เป็นเล่ากอมาจากทางหนองบัวน้องแม่เนาะเป็นควายงามหนองบัวลำพูนะครับนี่
จ้า
ครับสำหรับเจ้าขุนเขานะครับ หน้าตานะครับรอนะครับเบิ้งปี6 เดือนแต่ว่าสูง140บวกแล้ว นะครับเอาเบิ้งอัตลักษณ์ของขุนเขากันนะครับนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำสามอ่องผูกโบนะครับผมแข้งขาใหญ่ นะผู้ใดว่ามองหาควายนุ่มนะครับอนาคตพอพันธุ์พอฝูง นะครับนี่แม่เพิ่นก็สิเปิดคือกันนะครับมื้อนี้นะครับผม เบิ่งเอาบ่มีตำหนินะแม่เนาะ
บอจ้ะ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งรอบๆกัน นะครับจูงไปอีกแม่จูงไปอีกเบื้องอันท่าตรงดี นะครับผมสวยงามนะครับหางลาม ขวนดีนะครับนี่เบื้องแข้งเบื้องขาสูง นะครับเพื่อนก็จะพัฒนามาดีอยู่ครับเพราะว่าโครงสร้างสูงยาว
จ้า
นะครับผม เบื้องเอานะครับขวนใต้ตามี นะครับสามอ่องผูกโบล้อเลยนะครับผมเจ้าขุนเขานะครับผมสูง140อายุปี6 เดือนนะครับแม่เปิดราคาได้กันแม่
เปิด100เปิด65จ้ะเปิด65,000
65,000
จ้า
ต่อรองกันได้ที่เก่าแม่เนาะ
จ้าคุยกันได้คือกัน
เอามาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม 063 824 5328นะครับเนาะของฟาร์มควายของแม่ไผ่นะครับผมบ้านวังกุดเดือ
กกเดือ
กกเดือวังกกเดือ
จ้า จ้า
นะครับผมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมเปิดควายนุ่มน้อยนะครับอนาคตพอพันธุ์ของฝูงไว้ นะครับผมรอๆเลยนะผม65,000กะต่อรองราคาไหนก่อนแม่เนาะ ต่อได้ทุกตัว
จ้า
นะครับผม
ต่อได้ทุกตัวคุยกันได้ทุกตัว
ต่อได้ทุกตัวขันมาเอาเป็นแพ็คคู่หรือว่าเป็นนุ่มสาวเป็นสิ่งที่ได้ราคาดีนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับมาต้อนเอา แล้วก็ประกันตำนี้ไว้ทุกตัวแม่
จ้าปากกา
ประกันตำนี้ไว้เนาะพวกขาหกหางดอกนั่นพวกนี้เนาะ
จ้า บ่มีจ้าบ่มี
บ่มีนะครับแม่เพิ่นประกันตำนี้ไว้พร้อม นะครับผมรอๆเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผู้ใดว่ามองหาควายนุ่มอยู่นะครับนี่ ครับผมโครงสร้างดีนะครับอัตลักษณ์เด่นชัดเจน3อ่องผูกโบ นะครับเอารอๆเลยครับผม65,000กะต่อรองราคาได้ เนี่ยผมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ้งแม่พันธุ์ประกันทองแล้วก็โคมแม่ลูกกันต่อนะครับผมมีหลายตัวสำหรับมื้อนี้ เอาครับผมมาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันทองนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับมีซื้อป่ะแม่
มีซื้ออยู่ซื้ออีคำ
แม่ค่ำนี่เพิ่นได้ลูกตัวแล้วแม่ในท้องตัว
ตัวในท้องตัวที่3จ้ะ
ที่3นะครับผมท้องพร้อมฝูงไหมบ่แม่
จ้าพอคุมฟูง
แม่ค่ำนี่เพิ่นสูง
สูง133จ้ะ
133นะครับเป็นเราก่อมาได้แม่
เราก็มาตั้งแต่น้องบัวจ้ะ
เป็นควายงามนองบัวนะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยผมเอามาเบิ้งนะครับนี่ประกันไม่จักเดือนแล้วแม่ในท้อง
5 เดือนจ้ะ
5 เดือนก็คือประกัน 100% เลยเนาะ
จ้า
นะครับผมประกันท้อง 100% นะครับผม ซื้อ1ได้2นะแม่เนาะโคมนี่
จ้า
ตัวนี้ซื้อ1ได้2สำหรับแม่คำเฮา นะครับผมเอาเบิ้งอัตลักษณ์หน้าเขากันนะครับผมเขาโค้งสวย
จ้า
นะครับผมเขาโค้งเป็นเขาวงพระจันทร์เลยนะครับผมเขาสวยเลยนะครับผมตาแต้มนะครับอ่องคออกเผาเด่นนะครับผมสวยงามนะครับสำหรับแม่คำเฮาเชื่องไหมแม่
เสียงอยู่
เชื่องเนาะนะครับผม
จ้า บ่ดื้อก็
เพิ่นสิได้นะครับลำตัวยาวนะครับผมเบิ่งเอานี่แข้งขาดีลำตัวยาว นี่ครับขวนดีสองขวนหามเงินหาทองมีนะครับผมหลังนี่เป็นนี่ครับหลังน้ำตกฝนตกน้ำหงเพิ่นว่านะครับหลังสวย
เดี๋ยว
นะครับผม อันนี้ครับเบิ้ง รอบๆกัน นี่ครับผมนมสีเต่าหางลามนะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับสวยงามนะครับเบิ้งขวนฟังนี่กัน
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
นี่ครับขวนฟังนี่ก็เกี่ยวดีกันนะครับตกตรงนี้ เนี่ยผมแม่ค่ำนี่เพิ่นท้องไป5 เดือนนะครับประกันไว้นะครับพอคุ้มฝูงนะครับผม
จ้า
แม่ค่ำสูง133นะครับประกันท้องไป5
จ้า
เดือนสิเปิดราคาเลยแม่
เปิดราคา85จ้ะ
85,000ซื้อ1ได้2นะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยผมซื้อ1ได้2นะครับประกันท้องไป5 เดือนสำหรับแม่ค่ำเฮานะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเลี้ยงไปพัฒนานะครับผม นี่ครับแม่เพิ่นเปิดไว้85,000กะต่อกันได้คือเก่า นะครับสำหรับราคานี้ นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองพูดคุยกับ
จ้า
นะครับ แม่เพิ่นได้เลยนะครับผม ยังเหลืออีกคมหนึ่งบ่แม่
จ้า
ยังเหลืออีกคมแม่ลูกเนาะ นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งคมแม่ลูกกันต่อ ครับผมมาเบิ้งนะครับคมแม่ลูกกันนะครับเป็นลูกผู้ลูกแม่ครับผมเนี่ย
ลูกผู้จ้ะ
ลูกผู้ เนี่ยผมตัวใดต
ตัวนั้นพัวั
วพุ่นเนาะ
จ้า
อันนี้ว่า3อ่องกันเนาะ
จ้า
นะครับผมไอ้แม่พันธุ์นี่ไอ้สูงอะไรครับนี่
133บ่ฮะ
133ไอ้ลูกผูเพิ่นเป็นลูกที่ไหนแม่
ลูกที่3บ่
ซีผสมแล้วบ่ครับในท้อง
จ้าสีผสมแล้ว
ผสมแล้วนะครับผมแม่เพิ่นเป็นควายงามทั้งไหนครับ
จ้า
ควายเราก่อทั้งไหน
โอ้ยเสียกระบอกขึ้นเท้าเราก่อทางน้องบัวจ้า
เป็นเอามาจากทั้งหนองบัวเนาะควายงามเขาเอามาพัฒนากัน
จ้า
นะครับผมท้องที่ซี่เนี่ยผสมของเจ้าท้องดำเนี่ยบ่ครับผม
จ้า
ผสมจริง
ส้มจริงจ้า
นะครับเมื่อวานเนี่ยบ่ครับเนี่ย 18 นี่ครับวันที่ 18ผสมเมื่อวานนี่ผสมจริงของ
จ้าผสมเมื่อวานนี้
เจ้าท้องดำนะครับสำหรับแม่น้ำโชค เนี่ยครับผม มาเบิ้งเอานะครับจุงมาให้อีกหน่อยครับจุงออกมาให้อีกหน่อยเพราะ นี่ครับผม แม่น้ำโชคนี่สูง133เนาะ
จ้า
นะครับลูกชายอันซื้อยังครับเนี่ย ได้ตั้งไว้บ่แม่
ลูกสายว่าต้นเงินบ่ฮะ
เจ้าเงิน
จ้า
แต่ว่าเบิ้งเอาครับทรงลูกดีซะเหลือเกินนะครับแม่สูง133แต่ว่าลูกชายนี่ จักเดือนแล้วแม่ลูกชายเนี่ย
3 เดือนกว่าจ้ะ
3 เดือนกว่าแต่ว่าสูงอยู่ซ้ำแม่แล้วนะพี่น้องครับเบิ้งเอาการทรงลูก เนี่ยผมมีเคล็ดลับว่าแม่กันเรื่องไอ้ เคล็ดลับก็คืออย่างแม่
เอาออกลามย้าอย่างมื้อเช้าน้ำมอกเขานะจ้ะ
ให้กินยาน้ำหมอกดิ
จ้าให้ลูกตาเช้าให้เอาออกกินยาน้ำมอก
นี่ครับแม่เพิ่นมีเคล็ดลับนะครับเดี๋ยวสีให้กันนี่ครับลูกมีแต่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าควายเพิ่นเนี่ยสูงประมาณ130 133ประมาณนี้ นะครับแต่ว่าการส่งลูกนะครับแม่เพิ่นมีเคล็ดลับคือว่าให้ตื่นได้เช้านะครับพาควายไปกินยาน้ำหมอก
จ้า
ให้หมอกน้ำค้างอะเนาะ
จ้า
ควายที่ส่งลูกเก่งนะครับเอาเบิ้งเอาเนี่ยนี่ควายแม่เพิ่นบ่สูงหลายนะครับแต่ว่าให้ลูกเกินโต ลูกชายนี่พ่อคุ้มฝูงหมดเลยแม่
จ้าพอขุมฟูง
พอคุ้มฝูงนะครับแต่ว่าให้ลูกเกินโตซะเหลือเกินนะครับเบิ้งลูกชายเอา3 เดือนกว่านะครับนี่แข้งขาใหญ่3อ่องผูกโบสูงขีดถ่วมแม่แล้วครับเบิ้งเอาพี่น้องนี่สวยๆเลยนะครับผม ในท้องก็พัฒนาให้แล้วนะครับไปรุ่นของลูกเจ้า ท้องดำนะครับสายเลือดท้องตีนโต นะครับผมสำหรับโคมนี่ นะครับเอาเบิ้งรอบอีกทีนึงนะครับผม อาจจะตื้นนะครับเพราะเพิ่งผสมเมื่อวานนี่นะครับอาจจะตื้นแรงหน่อย นะครับโคมนี่นะครับแม่ลูกนะครับแม่สูง133ลูกชาย นะครับแล้วในท้องผสมท้องดำนะครับ
95บ่ จ้า
ผสมจริงนะครับผมสิเปิดราคาเลยแม่
95จ้ะ 95,000
95,000เนาะคนเป็นลูกนะแม่เนาะ
จ้า
นะครับต่อกันที่เรา
จ้าตกราคานั้นต่อรองกันได้
ต่อกันที่ตัวนะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไปอีกรอบนึงครับผม
จ้า
063
063
824
824
5328
5328ฟาร์มควายของแม่ไผ่นะครับเนาะ บ้าน
บ้านวังกกเดือจ้ะ
วังกกเดืออำเภอวังสะพุงนะครับจังหวัดเลยนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเปิดของฟาร์มควายของแม่เพิ่นนะครับเป็น
จ้า
FC ของณัชชานะครับเนาะนะครับผมก็ติดตามไปเรื่อยนะวันนี้มีกันอยู่หลายตัวนะครับไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปทวนก่อนตัวไหนในแม่มื้อนี้แม่
จ้า
อันเผือกนี่ได้อันนี้ลูกเผือกมันครับนี่
จ้าอันนั้นลูกเพือก
ครับเบิ้งเอาครับควายเพิ่นบ่สูงหลายแต่ว่าการสูงลูกแต่ตัว นะครับนี่เบิ้งเอาเกินแม่ทุกตัวนะครับผมมาเบิ้งเอานะครับเพิ่นอาจจะแบ่งให้ดำมาเบิ้งเอาแต่เพิ่นยังบ่ได้ว่าได้คมนี่นะครับผมเป็นลูกของไผนะแม่
พอคุ้มฝูง
ฟองฝูงแต่ว่าเบิ่งการส่งลูกแต่ตัวนี่เก่ง
ลูกพอกลุ่มฟุ้งซื่อๆจ้ะ
นะครับผมถ่วมแม่เบิดนะครับลูก แต่ตัวนี่ถ่วมแม่เบิดนะครับผมเอามานี่ที่เปิดนะครับผมเป็นแม่สาวเนาะ แม่สาว2ตัว
จ้า
65,000กับ 60,000แม่พันธุ์ประกันทองตัวนี้มันบ่ครับเนี่ย
จ้า จ้า
80,000เท่าไหร่แม่85,000บ่
จ้า
85,000แล้วก็ควายหนุ่ม
ควายนุ่ม
พอพันธุ์พร้อมฝูงเนี่ยนรอนะครับ 65,000นะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยผมเอาผู้ใดสนใจตัวใดนะครับก็ โทรมาพูดคุยต่อรองกันนะครับวันนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องเบิ่งควายงามทาง วังสะพุงอีกแล้วนะครับผม
<laughs>
กันมีสมีนะแม่เนาะมือเนาะ
จ้ามี
ตัวนี้แม่นบ่
ไล่โคมจ้าแมน
อ๋อนี่ครบนี่กับลูกชายบ่ลูกสาว
ลูกสายจ้า
อันนี้กับลูกชายบ่ครับ
ลูกสายเบิดจ้า
อ๋อลูกชายนะครับผมอันนี้ในท้องผสมไหมแม่
บอจ้าบอได้พอส้มเฮีย
ครบนี่ก็สิเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เก้าห้าคือกัน
95,000ให้กันเนาะ
จ้า
ราคาเดียวกันเลย
จ้า
เอามาเบิ้งเอานะครับเบิ้งเอามาเลือกเอาเพราะว่าเมื่อนี้เปิดเบิร์ดแล้วครับนี่แม่เพิ่นเปิดเบิร์ดตัวเลยนะครับเหลือแต่ที่ว่าแม่เผือกนี่คันว่าราคาเท่าไหร่คนแม่ลูกนี่
บ่เปิดเพียจ้า
บ่ว่าให้เนาะเพราะว่าลูกเก่งอยู่นะครับผมอันนี้ลูกไส้บ่แม่
<laughs> จ้าลูกสาย
ลูกแรกบ่
ใครตรงเละเลย
ลูกแรกแต่ว่าผิวสีผิวเป็นสีเผือกนะครับพ่อกับสิมาทั้งดำแล้วครับผมพ่อดำเพราะว่ามันออกไปแดงๆดำๆง่อยเป็นเผือกแล้วรอนะครับผมมาเบิ้งเอา
จ้าลูกแรกนะ คันมันคน
นะครับอยู่หลายตัวเลยเปิดเบิดเกือบข้อครับเหลือแต่แม่เผือกที่แม่เพิ่นมาเปิด เนี่ยผมราคากะ ไปพัฒนากันได้นะแม่เนาะ
จ้า
เนี่ยผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามเราชมกันนะผมขันมีความงามราคาดีกับสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันยังเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ